หลายคนก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะที่ทำเอาสาวแบมไพลินถึงกับออกอาการทนไม่ไหวต้องแคปแชทของอดีตสามีออกมาโพสต์กลางโซเชียลและพอเราได้เข้าไปอ่านแชทนะคะก็เหมือนว่าฝ่ายชายไม่อยากจะให้เอาลูกเนี่ยมานั่งไลฟ์ตลอดนั่นเองแหละค่ะอย่างบางประโยคที่บอกว่าคิดถึงอนาคตลูกเยอะๆนะไม่ใช่เล่นโซเชียลลูกอาจจะเติบโตได้โดยไม่จำเป็นเรื่องโซเชียลก็ได้หรือประโยคที่บอกว่าอยากให้คิดดีๆที่ทุกวันนี้ทำอัปเดตเรื่องลูกคลิปลูกทำเพื่อลูกหรือว่าทำเพื่อตัวเองและก็มีที่บอกว่าการเอาเขาไปอยู่ในโซเชียลตั้งแต่เล็กมันคือความคาดหวังของใครก็ไม่รู้และนี่ก็เป็นบางส่วนนะคะจากคอมเมนต์ของฝ่ายชายที่แบมเนี่ยได้แคปเอามาลงในโซเชียลนั่นเองค่ะงานนี้สาวแบมก็คือโพสต์เลยบอกว่าเราผิดอะไรพร้อมกับโพสต์ข้อความอีกรัวๆค่ะแถมแท็กไปยังฝ่ายชายด้วยอย่างที่บอกว่าถ้าไม่เป็นตามที่ตกลงไว้ฉันจะขอพูดทุกอย่างให้หมดวันนี้นะคะป๊าว่าป๊าพูดว่าพวกเราอะไรไว้บ้างต่อมากับโพสต์ที่บอกว่ามีความทรงจำดีๆไม่ชอบดันชอบแบบนี้และพอหลังจากฝ่ายชายนะคะมีการอัปเดตโซเชียล Facebook ของตัวเองเนี่ยแบมก็ออกมาโพสต์อีกบอกว่าไหนว่าป๊าไม่เล่นโซเชียลมาคุยกันหน่อยนะป๊ายังค่ะยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะเพราะว่าสาวแบมก็ออกมาโพสต์อีกบอกว่าถ้าเธออายที่บ้านฉันมันจนเราบ้านนอกเราผิดไหมป๊าและต่ออีกโพสต์ที่ว่าเข้าใจคำคำนี้บอถึงจนแต่ล้นสุขโดยก็มีหลายๆคนนะคะเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันอย่างมากมายเลยล่ะค่ะอย่างคอมเมนต์จากชาวเน็ตรายหนึ่งที่บอกว่ายิ่งทำแบบนี้จากที่เขาจะมาหาลูกเขาจะตัดทุกช่องทางนะอันนี้พูดจากใจจริงแล้วสาวแบมนะคะก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ตอบกลับด้วยบอกว่าไม่มาหาไม่ได้บังคับแต่อย่ามาก้าวก่ายความสุขของเราสองคนแค่นั้นเลยโดยล่าสุดนะคะแบมไพลินก็ออกมาโพสต์ภาพคู่กับลูกสาวค่ะพร้อมกับข้อความที่บอกว่าขอเธอนะพ่อพร้อมกับแท็กไปยัง Facebook ของฝ่ายชายนะคะบอกว่าขอให้เราได้มีความสุขกันสองคนแม่ลูกนะคุณมีความสุขแล้วขอนะอย่ามาก้าวก่ายความสุขตรงนี้ของเราสองคนหรือการเลี้ยงดูของฉันฉันมีความสุขของฉันที่ได้เก็บอะไรดีๆเกี่ยวกับลูกสักวันหนึ่งจะค่อยๆสอนให้เขามีภูมิคุ้มกันหรือมีวัคซีนเรื่องโซเชียลเองนะกลับไปสอนตัวเองบอกตัวเองเรื่องโซเชียลบ้างถ้าไม่คาดหวังกับมันก็หยุดเล่นนะฉันก็โพสต์อยู่ในส่วนของฉันนะพ่อสองคนถ้าในอนาคตเขาไม่โอเคที่ได้เห็นให้มาลงที่ฉันฉันรับเองและนี่ก็เป็นโพสต์ล่าสุดจากสาวแบมไพลินนะคะหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยออกมาโพสต์ก่อนหน้านั้นแบบรัวๆมีหลายๆคนนะคะก็คอมเมนต์ว่าไปส่องโซเชียลของอดีตสามีของแบมเองเนี่ยตอนนี้ก็เหมือนว่า ล็อกโปรไฟล์ไปแล้วค่ะ ซึ่งแบมเองเนี่ยมีการคอมเมนต์ด้วยนะคะว่าถ้าแน่จริงก็ปิดไปเลยอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวล่าสุดนะคะของสาวแบมไพลิน หลังจากนี้เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป เดี๋ยวเราก็ต้องมารอติดตามไปพร้อมกันแล้วล่ะค่ะ